เป็นอะไรเสาแหบแหบ หนูเป็นอะไรลูก อย่าทำแม่สิคะ รักแม่ยังไงเลยเนี่ย รักแม่ยังไงล่ะเนี่ย รักแบบไหน รักยังไง รักแบบดุดัน รักแบบ หมั่นเขี้ยว รักแบบ งับงับ ขนอีหล่าแม่ก็ปูงามจ้ะลูก หางหนูก็ป่วย ตูดหนูก็ไม่จ่วย หน้าหนูก็ไม่จ่วยเนี่ย หันมาคุณแม่ดูดิ หันมาคุณแม่ดูดิ อายุ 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 หันมา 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 คุณแม่หนูจะนอนแล้ว คุณแม่ คุณแม่หนูจะนอนแล้ว หนูแม่ คุณแม่เล่นกับหนูแล้ว คุณแม่ หนูจะนอนแล้วค่ะคุณแม่ เออ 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 บักกอกหาหน่วยจะหล่นแล้ว หนูนอนรออาหารคุณแม่นานแล้วนะคะ เมื่อไหร่คุณแม่จะทำอาหารให้หนูอะ หนูเริ่มแล้วนะ หนูเริ่มจะควัดเขี่ยเก้าอี้แล้วนะ นั่น เว้าผิดบ่พี่น้อง เว้าถืกอีหลี หลังจากลงมาจากห้องแล้วเพิ่นก็มานอน <laughs> เอ้ย สะดีดสะดิ้งคักหลายอีหล่าก็ไม่สู้ คุณแม่ อยากออกไปขี้ไปตดแล้วลูก อ่ะ อ่ะ ลูกอ่ะ โอ้ย อีหล่าอยากออกไปขี้ไปตด ไปดิ ไปเปล่า ไม่ไปปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ เราจะไปดูสะระแหน่ตอนเช้ากันพี่น้อง ชมพี่น้อง งามแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ หลังจากที่คุณแม่ปักมา 10 กว่าวันพี่น้อง รากก็ขึ้น ยอดก็ถอดยอดออกมาพี่น้อง คุณแม่ใส่ไอ้นี่นะพี่น้องเนี่ย น้ำซาวข้าว อันนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม เริ่มจะป่งรากแล้ว ไอ้ตัวนี้ป่งรากช้ามากพี่น้อง นี่ ตัวนี้ป่งรากช้า เพิ่งจะเริ่ม ไอ้ตัวนี้เริ่มแล้วพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ป่งรากยัง อันนี้ป่งแล้ว เริ่มป่งแล้วนิดนึง เห็นบ่พี่น้อง รากออกแล้ว แม่จะลองทดสอบดู ว่ามันจะเป็นเหมือนที่คนอื่นเขาทำไหม ยืดพี่น้อง เห็นไหม ยืดออกมา ผักสวยพี่น้อง แมวก็สวยพี่น้อง นั่งอยู่ข้างๆ กัญชา กินเป็นยาพี่น้อง เพิ่งจะมาหัดปลูกต้นเดียวนี่แหละพี่น้อง จะรอดหรือจะร่วง กัญชา เบิ่งหมาหยอกกัน นี่ดิ เบิ่งหมาหยอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ เบิ่งเจ้าไข่ เจ้าไข่ เจ้าเคย
เอ้า ยกขึ้นเบิ่งบ่มีเลือดออก
พุ้นน่ะ มะลิคิดฮอดคุณแม่หลาย ทุยหน้าทุยหลัง
เอ้า กูเอิ้น มีตัง มีตัง
ลีลี ลีลี ขี้ลายๆ แต่มีอกมีใจเด้เนี่ยพี่น้อง
จูงมันเข้ามา
ขี้ลายๆ แต่มีอกมีใจ ขี้ลายๆ แต่รักคุณแม่เด้พี่น้อง
แลดอยู่
อันนี้ฮอยเขากัดเบิ่งบักใหญ่เด้ หัวกระโปรง
ขนมันยาวเด้ เป็นคลื่น เป็นคลื่น คือ
บักหลา เอ้ย ขี้ตา ขี้ตาน้อยก็ไม่แกะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ ขายาวๆ พุ่นน่ะ กวักไว กวักไว พุ่นน่ะ โอ้ย ผู้หายใหญ่ ผู้หายใหญ่
บักกะหลอด ชื่อมันไข่
อย่า หยอกกันวิธีใดเว้ย
ขาค้ำ
เออ พุ่นน่ะ เอาขาจับกันค้ำกันไว้ พุ่นน่ะ
มันสิกอดคอ
แม่นโพดเนาะ
มันสิกอดคอบักอัน
มื้อแลงก็
ขายาวๆ มื้อแลงสิกินเบียร์นำเขาเด้นี่ สิเข้าดาวนำเขา ปีที่แล้วก็เมาเบียร์
นอนบ่ลุกบ่ตื่น โอ้ย
เอาตีน
เขาวางแก้วเบียร์ไว้ก็ไปลักกินเบียร์เขา
เอาตีนเขี่ยก็บ่ตีน
เออ
ตายน่ะ
ตาย เขาวางแก้วเบียร์ไว้ บัดนี้ก็ไปเลียกินจวบจวบจวบ
โอ้ย ก็สิเมาแอเมาแอน
มะลิ มะลิจะกินเบียร์ไหมจ๊ะ หืม มะลิจะกินเบียร์ไหม เดี๋ยวแม่จะให้สักแก้ว ปลาหมึกกุ้งเฮาสิมายามใดว่าซั่นเปียง
ประมาณ 4-5 โมงก็มาแล้วอีหมา รถบ่ติด
ปลาหมึกกุ้งเราจะมาตอนไหน